ดีค่ะ ลีค่ะ จากช่องเก๋าลีนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลีจะชวนเพื่อนๆทำแพนเค้กเกาหลีค่ะ ครั้งแรกของลีเผอิญอยากทานเห็นในคลิปแล้วว่าเห็นเพื่อนๆคนอื่นทำในคลิปแล้วลีอยากทานมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหนเนาะเราก็ซื้อได้แต่แป้งเนาะโอเค ทีนี้ได้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ นะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา ยีสต์ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วน้ำตาลทรายขาวของลีประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ ลีก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้ลีจะผสม การ โดยที่ไม่ผสมผ่านน้ำนะคะ นะคะ ลีก็จะใช้น้ำต่อแป้งห้าร้อยกรัมนี้ต่อน้ำสี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ทำสูตรนี้ก็โอเคนะคะ คือมันก็ได้อยู่ถ้าเราโอเคกับว่ายีสต์เราเราเชื่อว่ายีสต์เราอ่ะยังดีหรือว่าทำงานยังทำงานนะคะ เพราะว่าทุกทีที่ผสมในน้ำก่อนเพราะเราจะดูว่ายีสต์เราทำงานหรือเปล่า เพราะว่าถ้ายีสต์ไม่ทำงานยีสต์ตายเราไปใส่ในแป้ง เราไม่รู้แป้งเสียเลยนะคะ โลนึงก็เสียโลนึง สองโลก็เสียสองโล ห้าร้อยกรัมเสียก็เสียเลยนะคะ โอเคค่ะเนี่ยค่ะเราก็ทำนวดประมาณทำการนวดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ค่อนข้างจะนวดแรงอย่างนี้นะคะ แป้งก็ออกจากเหลวๆนิดนึงนะคะ สูตรแพนเค้กเกาหลีนะคะ ทีนี้เราก็จะนวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะ รอให้แป้งขึ้นฟูเท่าตัวนะคะ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงค่ะ ดูอากาศร่วมด้วยนะ ถ้าอากาศร้อนประมาณชั่วโมง บางทีก็ไม่ถึงชั่วโมงก็ขึ้นฟูแล้วนะคะ เพื่อนๆก็หมั่นดูเอาแล้วกันนะคะ ถ้าอากาศเย็นก็ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ส่วนไส้ค่ะ ง่ายๆค่ะ เผอิญลีมีกายศาสตร์อยู่ที่บ้าน ลีก็เลยเอา กายศาสตร์เนี่ยค่ะ มาตามบดให้ละเอียดนะคะ เพื่อนำมาเป็นไส้ถั่วลิสงของลีค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็คั่วถั่วลิสงนะคะ ผสมกับน้ำตาลเกลือส่วนผสมทุกอย่างนะคะ แล้วนำมาเป็นไส้ได้ ส่วนเพื่อนๆบอกไม่อยากได้ไส้ถั่วลิสง สามารถทำไส้อื่นได้ค่ะ หมู หมูไก่นะคะ ผักก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยค่ะ เพื่อนๆอยากทานไส้อะไรเพื่อนๆทำได้เนาะ เนี่ยค่ะ แป้งเราขึ้นฟูแล้ว ทีนี้เราก็ต้องทาน้ำมันในมือให้ให้ให้เอ่อให้ เยอะๆเลยนะคะ เพราะมันจะติดมือนะคะ ลีต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ลีใช้มือ ลีลองใช้ถุงมือแล้วลีไม่ถนัดเลยค่ะ แต่ลีก็ทำการสะอาดล้างเอ่อทำความสะอาดแล้วนะคะ มือแล้วก่อนจะลงทำเมนทุกเมนู ในคลิปลีนะคะ ทีนี้เราก็ทำการกลับแป้งค่ะ กลับแป้ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับไปกลับมาให้เข้ากันนะคะ แพนเค้กเกาหลีค่อนข้างจะแป้งค่อนข้างจะเหลวนะคะ เราก็ต้องอาศัยน้ำมันช่วยด้วยนะคะ ต้องพยายามทานนี้ค่ะ เราก็จะบีบ แป้งขึ้นมานะคะ แล้วแต่เรานะคะ เราอยากได้แป้งแผ่นเล็ก ก้อนเล็ก ก้อนใหญ่ แผ่นใหญ่ มันอยู่ที่เราเลยนะคะ แต่ลีอ่ะส่วนมากลีทำทุกคลิปค่อนข้างจะจัมโบ้ทั้งนั้นเลยนะคะ มือหนัก โอเคนะคะ แต่ไม่ค่อยสวย แต่รับรองเชื่อ ทุกคลิปทุกเมนูอร่อยแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาลงไปทอดนะคะ ทีนี้ลีจะมีพิมพ์นะคะ พิมพ์ไว้กดเพื่อให้มันให้แป้งมันแผ่นะคะ ไม่ให้มันบางเกินไปหรือไม่หนาเกินไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้สุกทั่วถึงแล้วก็สวยด้วยนะคะ เราก็จะทอดให้เหลืองพอประมาณนะคะ คอยดูคอยกลับด้านนะคะ ดีว่าไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้นะคะ วัตถุดิบก็ไม่ไม่ไม่เยอะ ถ้าเราทำกินเองอ่ะ เราสามารถ ว่าเราอยากกินไส้อะไร ทำอะไรเนาะ แล้วมันก็สนุกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาว่างๆ เราก็สามารถทำกินกันในครอบครัวได้นะคะ ปริมาณก็จะได้เยอะ กว่าที่เราไปซื้อเขานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะกดๆให้แผ่แป้งมันไม่ต้องบางเกินไป แล้วก็ไม่หนาเกินไปนะ ของลีแพนเค้กจัมโบ้นะคะ เนี่ยค่ะ เหลืองพอประมาณนะคะ เราก็จะตักพักไว้ น่าสนใจค่ะเพื่อนๆทำกันได้นะคะ ส่วนน้ำมันที่ทอดนะคะ น้ำมันร้อนนะคะ แต่เปิดไฟอ่อนเข้าไว้นะคะ ไฟอ่อนค่ะ แล้วค่อยๆทอดไปนะคะ ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ ค่อยๆทอดไป นี่นะคะ แพนเค้กเกาหลีลีสุดไส้ถั่วลิสงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครึ่งกิโลได้เยอะมากเนี่ยนะคะ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆ อืม อร่อยค่ะ หวานมันกำลังดี เพราะกายศาสตร์ของลีรสชาติ เอ่อ กายศาสตร์ของเราค่อนข้างรสชาติดีอยู่แล้วนะคะ นี่ โอเคนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปทำทานกันเองในครอบครัวได้นะคะ ง่ายๆค่ะ วัตถุดิบไม่เยอะ ไม่ยุ่งยากนะคะ อยากทานไส้อะไรก็ทำทานกันได้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ